อาจารย์รู้ว่าคุณสามารถใช้เทคโนโลยีได้ แต่ทีนี้ถ้าเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามา คุณสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ไหม ไม่ว่าคุณจบออกไปแล้วเนี่ยเทคโนโลยีตัวใหม่มันมีเข้ามานะคะ แต่ถ้าคุณมีพื้นฐานที่แน่นพอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีตัวตัวเทคโนโลยีตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ตัวไหนหรือฮาร์ดแวร์ตัวไหนเนี่ยคุณจะรู้จักมากขึ้นนะคะ คุณจะสามารถใช้ได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปเรียนเสริมเลยก็ยังได้นะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์สุปราณีปาวิไลนะคะ เป็นอาจารย์ประจำนะคะ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการนะคะ สาขาคอม-ธุรกิจนะคะ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเทคโนโลยีสารสนเทศทั้งหมดนะคะ ที่มีในปัจจุบันแล้วสามารถเอามาประยุกต์ใช้นะคะ กับการทำงานนะคะ ในหน่วยงานขององค์กรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคเอกชน อย่างเช่น จะดูแลในเรื่องของตัวที่เป็นฐานข้อมูลก็ได้ หรือว่าดูแลในเรื่องของตัวเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับพวกอีคอมเมิร์ซก็ได้พวกนี้นะคะ
มันเป็นการผสมผสานระหว่างการใช้เทคโนโลยีเอามาเพื่อบริหารจัดการเกี่ยวกับธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่น การตลาด การเงิน หรือโลจิสติกเป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของการนำโปรแกรมประยุกต์มาบริหารจัดการใช้กับธุรกิจนะคะ อย่างเช่น โปรแกรมทางด้าน Office Microsoft Office Word Excel PowerPoint Graphic Illustrator Flash Adobe แล้วก็เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ อย่างเช่นภาษา C Java เอ่อ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ
ในระหว่างเรียนเนี่ยมีทั้งกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของมีการแบ่งชั่วโมงเรียนในการทำงานนะคะ มีการไปศึกษาดูงานนะคะ ภายนอกมหาลัยนะคะ มีในเรื่องของการฝึกงานพวกนี้ด้วยนะคะ
เยอะแยะมากมายเลยสำหรับเรื่องของการนำเอาสาขาวิชาที่เรียนนั้นไปประยุกต์ใช้กับสายอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินนะคะ เอ่อ Database นะคะ ใช้ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับระบบฐานข้อมูลขององค์กรต่างๆนะคะ หรือเป็นผู้พัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเป็นต้นนะคะ
เราจะเน้นนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการทำโปรเจกต์จบ ซึ่งตัวโปรเจกต์จบเนี้ยมันจะมีในทั้งหมดเนี่ยสามตัวอย่างด้วยกัน ตัวอย่างแรกก็จะเป็นเว็บแอปพลิเคชันนะคะ อันที่สองก็จะเป็น Data Application แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวสมาร์ทโฟนนะคะ โดยการเรียนเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเอาความรู้ทั้งหมดนะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของการสร้างนะคะ สร้างมีอะไรบ้าง สร้างในเรื่องของตัวฐานข้อมูลนะคะ สร้างในเรื่องของการเว็บไซต์ สร้างในเรื่องของการซื้อการขายนะคะ ผ่านในตัวของตัวอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันก็คือ e-commerce หรือว่าซื้อขายออนไลน์นะคะ เพราะว่าตัวโปรเจกต์จบตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นฐานและนะคะ เป็นตัว ตัวไฟล์หรือตัวฟอร์มที่นิสิตเนี่ยสามารถเอานำไปเสนอนะคะในเรื่องของการสมัครงานได้พวกนี้นะคะ
สำหรับคนที่ชอบทดลองนะคะ ชอบความก้าวหน้า ชอบพัฒนาตัวเองนะคะ คุณจะเห็นได้จากแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่บนมือถือนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งของการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ธุรกิจ หรือเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการธุรกิจค่ะ